สาวต่างชาติกลุ่มหนึ่งนะใส่ชุดบิกินี่นั่งอาบแดดอย่างสุขสบายในประเทศไทย ข้างวัด มองไกลๆนึกว่าใส่ชุดชั้นในโอ้โหเป็นดราม่าใหญ่เลย กลุ่มสาวต่างชาติไปอาบแดดข้างวัด เขาก็วิพากษ์วิจารณ์กันอย่างหนักครับ มีกลุ่มนักท่องเที่ยวต่างชาตินะมาสวมชุดว่ายน้ำบิกินี่แบบนี้นะมานอนอาบแดดบนพื้นหญ้าแถวแถวริมคูเมืองเชียงใหม่ จุดเกิดเหตุนะอยู่ตรงข้ามกับวัด ที่เป็นวัดที่เก่าแก่มีความสำคัญทางประวัติศาสตร์ แล้วก็จิตใจของชาวเชียงใหม่ สาวๆกลุ่มนั้นก็คงจะคิดว่าก็เป็นแค่เรื่องของการพักผ่อนในที่สาธารณะเฉยๆอยู่ไทยสามารถอาบแดดได้ไม่ใช่เหรอประเทศไทยนะแดดดีอย่างนั้น แต่นี่สะท้อนให้เห็นถึงช่องว่างระหว่างวัฒนธรรมที่แตกต่างกันอย่างมากเลย ในเรื่องของความเหมาะสมนะคนไทยอยู่แล้วละมองว่าชุดนี้ การใส่ชุดน้อยชิ้นแบบนี้นะในบริเวณใกล้เคียงศาสนสถานนะมันเป็นการกระทำที่ไม่เหมาะสม ไม่ว่าจะศาสนาใดก็ตาม แม้ว่าพื้นที่นั้นอาจจะเป็นทางเท้าสาธารณะ แต่ทีนี้มันอยู่ตรงข้ามกับประตูวัดเลยก็เหมือนเป็นการไม่ให้เกียรติสถานที่ เกิดมีพระท่านเดินออกมาจะเอกขึ้นมาจะทำยังไง มุมมองด้านการท่องเที่ยว มีความเห็นบางส่วนนะบอกว่านักท่องเที่ยวอาจจะมองว่าพื้นที่ริมน้ำนะมันเป็นเหมือนกับพื้นที่สาธารณะเหมือนในยุโรปกับอเมริกา ก็คือไม่ได้มีเจตนาจะลบหลู่อะไรหรอกแต่ขาดความเข้าใจในบริบทของความศักดิ์สิทธิ์ของพื้นที่รอบวัดในประเทศไทย ชาวบ้านชาวเมืองเขาก็ตั้งคำถามถึงการทำหน้าที่ของเทศบาลเมืองเชียงใหม่แล้วก็ตำรวจท่องเที่ยวในการตรวจตรานะ บอกให้ตั้งป้ายติดเตือนให้มันชัดเจนไปเลยว่าห้ามทำที่จริงไม่ต้องติดก็ได้นะ ไม่ได้ว่าจะมีใครมาทำแบบนี้ แต่ก็ต้องทำเพื่อป้องกันไม่ให้เกิดภาพลักษณ์ที่มันกระทบต่อความรู้สึกของคนในพื้นที่ แต่เนี่ยไม่ใช่ครั้งแรกนะที่เกิดขึ้นในเชียงใหม่ ก่อนหน้านี้ก็เคยมีแบบว่านุ่งสั้นเข้าวัด ทำกิจกรรมที่มันไม่ค่อยเหมาะสมวาบหวิวอะในเขตโบราณสถานมาแล้ว ทีนี้สังคมเขาก็เรียกร้องก็คือให้ข้อมูลล่วงหน้าหน่อยกับนักท่องเที่ยว ถ้าเกิดจะมาแถวๆเนี้ย หรือการตั้งจุดพักแรมตามแหล่งท่องเที่ยวเพื่อให้นักท่องเที่ยวเข้าใจว่า พื้นที่ไหนตรงไหนทำได้และตรงไหนที่ควรจะละเว้น แต่ถึงแม้ว่าจะเป็นกลุ่มสาวชาวต่างชาติมานั่งอาบแดดข้างวัดนะ ชาวต่างชาติหลายๆคนก็มองดูก็รู้ว่ามันไม่เหมาะสมเหมือนกันอ่ะเนี่ยเดี๋ยวเป็นเอาความเห็นต่างชาติ มีคนไทยด้วย คนแรกบอกว่าทำไมไม่ปักป้ายไปเลยล่ะ มีคนมาตอบกลับทำไมไม่ศึกษาวัฒนธรรมก่อนไปเที่ยวล่ะ อายุ3 ขวบเหรอ จองตั๋วเครื่องบินได้ทำไมเรื่องแค่นี้จะศึกษาเองไม่ได้ คนต่อมาบอกว่าเรื่องแบบนี้ในประเทศไทยมันถือว่าเป็นความเสื่อมเสีย ควรจะแจ้งตำรวจเข้ามากล่าวตักเตือนโดยเร็ว มีคนมาตอบกลับบอกว่ามันเสื่อมเสียจริงเหรอ แต่ถ้าไม่เข้าท่ากับรสนิยมแย่เนี่ย อันนี้ฉันพอเข้าใจนะ มันพอรับได้อยู่ ฉันไม่ทำแบบนี้หรอก มันไม่สมควรโดนดราม่าขนาดที่ว่าต้องเรียกตำรวจมาเลยนะ แทนที่จะยุ่งเรื่องชาวบ้านแล้วก็ใช้ชีวิตไปวันๆ เอาหมายความว่ายังไง คือชาวบ้านนี่ไปยุ่งเรื่องชีวิตของสาวชาวต่างชาติที่อาบแดดเหรอ เขาบอกต่อว่าแม้ว่าฉันจะไม่โง่พอที่จะทำตัวไม่สุภาพเวลาที่คุยกับตำรวจก็เถอะ แต่ไม่เคยคิดเลยว่าจะไปแจ้งความกับตำรวจ ยกเว้นว่ามันมีแนวโน้มว่าจะเกิดความรุนแรงหรือว่าบาดเจ็บ หรือมีการขโมยของร้ายแรง หรืออาชญากรรมคล้ายๆกัน อาจจะเป็นคนไทยไหม เขาบอกว่าตำรวจไทยนะเก่งพอที่จะจัดการกับอะไรก็ตามที่พวกเขาเห็นสมควร โดยไม่ต้องให้ฝรั่งอย่างพวกคุณหรือฉันเข้าไปยุ่งหรอก คนไทยส่วนใหญ่ที่ฉันรู้จักนะก็คงจะแค่ส่ายหัวแล้วบอกว่าไม่เป็นไร แม้ว่าพวกเขาจะไม่เห็นด้วยแต่ก็คงจะไม่เข้าไปยุ่ง บ่อยครั้งที่ฉันรำคาญเรื่องมารยาทแย่ๆในที่สาธารณะมากกว่าเมียฉันซะอีก โดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าเสียงดังของพวกเขามารบกวนความสุขของฉัน บอกเด็กพวกนี้ว่าพวกเขาน่ะกำลังทำตัวไม่เหมาะสม และเสี่ยงที่จะทำให้คนท้องถิ่นขุ่นเคือง แล้วแนะนำรีสอร์ทที่เหมาะสมให้จะดีกว่านะ แล้วก็มีประสิทธิภาพมากกว่าเยอะเลย ก็จะงงๆนะ บอกว่าอย่าเข้าไปยุ่งอย่าไปยุ่งเรื่องชาวบ้าน แต่ถ้าจะแจ้งตำรวจก็เกินไป เอาแล้วตกลงจะให้ทำยังไง แล้วถ้าจะไปบอกดีๆแบบที่เขาบอกเนี่ย ก็เหมือนกับเข้าไปยุ่งเรื่องชาวบ้านในแบบที่เขาพูดอีกไม่ใช่เหรอ งงกับฝรั่ง คนต่อมาบอกว่าในยุโรปเราไม่ทำแบบนั้นกันในตึก แต่เราคิดว่าพวกสวนสนามหญ้าอะไรเงี้ยมันไม่ได้ศักดิ์สิทธิ์ไง ก็เลยคิดว่าน่าจะใช้อาบแดดได้อะมโหรีแมว รอบนี้มีนางรำเขาบอกว่าจริงๆนะหน้าโบสถ์ก็สามารถนั่งอาบแดดได้เลยนะ ถ้าเกิดว่าไม่ได้เข้าไปในตัวตึก แต่ถ้าเป็นแนวสุสานหรือเป็นพื้นที่ที่ปิดรั้วกั้นแบบเนี้ยก็ไม่ควร ที่ไทยคิดว่าหญ้าศักดิ์สิทธิ์เหรอ เหมือนคนนี้เขาจะมองว่าถ้ามันไม่ได้อยู่ในวัดก็ไม่เห็นเป็นไรเลย เป็นแค่พื้นที่หญ้ารอบๆวัดเท่านั้นเอง คนต่อมาบอกฉันว่าเรื่องนี้มันแปลกๆ แม้แต่ในประเทศแถบยุโรปส่วนใหญ่ก็เหอะ ไม่ใช่ว่าอยู่ๆจะมาอาบแดดใส่บิกินี่กลางที่สาธารณะได้ ยกเว้นว่าจะอยู่ใกล้ๆสระว่ายน้ำ ถึงจะไม่รู้กฎหมายธรรมเนียมสังคม แต่เรื่องเนี้ยดูเหมือนเป็นอะไรที่ก็น่าจะเข้าใจกันอยู่แล้วว่าไม่น่าจะทำได้ ก็สงสัยว่าพวกเขาแค่อยากจะเรียกร้องความสนใจหรือเปล่า คนต่อมาบอกว่ามันตลกดีนะตรงที่สาวนักท่องเที่ยวกลุ่มนั้นน่ะ คงจะไม่ได้เห็นรูปตัวเองจากข่าวที่ออกสื่อกันอยู่เลย ยิ่งไม่น่าจะเปลี่ยนพฤติกรรม แล้วก็คงจะไม่มีวันรู้ว่ามันเหมาะสมไหม อย่างน้อยๆก็ไม่เป็นที่ชื่นชอบของคนท้องถิ่น จริงๆเดินไปบอกเขาดีๆก็พอแล้วถ้าเขาเรื่องเยอะนะค่อยว่ากัน คนต่อมาบอกคนยุโรปส่วนใหญ่รู้เรื่องนี้ดีเขาไม่ทำกันหรอก ที่ทำนะมันก็พวกเด็กๆที่ไม่รู้เรื่องไม่สนใจอะไรเลย อาจจะไม่ได้ตั้งใจทำอะไรเสียหายหรอกแต่จริงๆน่าจะศึกษาเรื่องของเมืองไทยและวัฒนธรรมให้มากกว่านี้หน่อย ฉันว่าเขาคงจะเป็นแนวสาวรัสเซียหรือไม่ก็พวกอังกฤษมากกว่าแนวอเมริกัน คนต่อมาบอกมันดูแปลกจริงๆนะในออสเตรเลียนะจะแต่งตัวแบบนั้นที่ชายหาดสามารถทำได้แต่ถ้าเป็นสวนสาธารณะหรือว่าสนามหญ้านอกบ้านนี่มันดูแปลกๆมีคนมาตอบกลับบอกว่ามันมีหลายที่ในยุโรปเลยที่เรื่องแบบนี้เขาทำกันเป็นเรื่องปกติแต่ว่านี่มันประเทศไทยไงมันไม่ใช่เรื่องปกตินะ พวกเขาน่าจะหาข้อมูลเกี่ยวกับวัฒนธรรมประเทศที่จะไปเที่ยวนิดนึง จะมีความเห็น2แบบ3แบบ แบบหนึ่งก็ประมาณว่า มันผิดตรงไหนเราไม่ได้เข้าไปแก้ผ้าในวัดสักหน่อยก็แค่อยู่รอบๆรั้ววัดเท่านั้นเองแบบนี้นะก็มองว่าไม่ได้ผิดอะไรอีกแบบหนึ่งก็มองว่า มันเป็นตรรกะที่ควรจะต้องรู้อยู่แล้วไหมมาต่างบ้านต่างเมืองน่ะ มันต้องมีคิดสักนิดนึงดิมาประเทศไทยน่าจะรู้สักหน่อยว่าประเทศไทยเป็นแบบไหนอะไรยังไง อีกแบบหนึ่งก็ บอกว่า พวกเธอก็คงจะรู้แหละแต่ว่าอยากจะโชว์ถามว่าชาวบ้านดูไหมก็ดูเอามีให้ดูมันก็ต้องดูสิใช่ไหมแต่ว่าก็ดูว่ามันผิดปกติอะไรยังไงไงเนาะ จริงๆคนต่อมาบอกว่ามันง่ายมากเลยนะเนี่ยเคารพวัฒนธรรมและผู้คนในประเทศที่คุณอยู่สิความไม่รู้มันเป็นข้ออ้างที่แย่มากแล้วก็แสดงให้เห็นว่าคุณอ่ะไม่คิดถึงอะไรเลยนอกจากตัวเองคนต่อมาบอกว่าถ้าคนแคร์เรื่องนี้กันมากขนาดนั้นทำไมไม่พูดต่อหน้าเลยล่ะ ตอนไปวัดนะฉันยืนกับแฟนบนม้านั่งแล้วก็ช่วยพัดให้เธอคลายร้อนด้วยพัดลม ทีนี้ก็มีป้าชาวจีนคนหนึ่งหัวร้อนใส่ว่าพฤติกรรมของเราไม่เคารพสถานที่ เอ๊ะเดี๋ยวยังไงทำไมมีป้าชาวจีนมารวมด้วยคนละเรื่องกันเลยไหม อ่ะและนี่ก็คือความเห็นของต่างชาติเพื่อนๆคิดว่ายังไงกับเรื่องนี้ ก็ประมาณนี้ครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ